สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกพามาดู กระต่ายที่คลอดเมื่อคอกที่แล้วนะคะ ครบรอบแล้ว น้องน่าจะประมาณเกือบสามเดือน ออกมาแล้วค่ะ สองตัวโนโนโนสีดำ พ่อของเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งกันจ้าละวันเลย น้องชุดใหม่อยู่ใต้กระมังเนี้ยค่ะ น้องชุดใหม่แน่น่ะพี่มาแล้วค่ะ ปล่อยมาแล้ว ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นกับไข่พะโล้ อืม ตัวโตแล้ว โอเค ออกมาได้แล้วล็อตใหม่ นี่นี่นี่สองตัวนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งไปอยู่บ้าน บ้านไทรทองของเพื่อนนะคะ ดูเขา ดูเขา อือหือ ร่าเริงฝุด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 เลย ร่าเริงมาก เห็นไหมคะ สำเร็จแล้ว มาลูก มา ไข่ตุ๋น โอ้ โอ้ นี่ไข่พะโล้ค่ะ ขอโทษที ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ เห็นไหม เปิดกรงแล้วค่ะ ออกมาลูก ออกมา อื้อหือ รู้สึกว่าวันนี้เราจะต้องได้ยินเสียงกึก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 ตลอดทั้งวัน อ๋อ มารุมมารวมตัวกันอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เขาทำความรู้จักกับสถานที่ในโลกภายนอกของเขาเป็นครั้งแรกเลยที่แม่นกพาเขาออกมานะคะ วิ่งไม่หยุดเลยค่ะ ตั้งแต่เอาออกตะกี้นี่เอง วิ่งไปนู่นละ ที่สองตัวนี้สีดำจะเป็นตัวผู้นะคะ นู่นค่ะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อันนั้นเป็นขอโทษ สีดำ พะโล้จะเป็นตัวเมีย ส่วนอีกตัวหนึ่งนู่นค่ะ ตามแม่อยู่ จะเป็นตัวผู้ ของเขา พ่อเขาเป็นพันธุ์เนี่ยค่ะ ไลออนเฮด ที่รู้เพราะว่าไปที่ฟาร์มมา แล้วเขาเห็นน้องนะคะ ที่ให้ไปอ่ะ เขาขนฟูเหมือนหน้าสิงโต เขาก็ดูให้เขาบอกว่า โอ้ เป็นพันธุ์ไลออนเฮดเลย เป็นพันธุ์เมืองนอกที่ว่าขนฟูๆเหมือนสิงโตนะคะ แม่นกก็แปลกใจ เพราะว่าที่ออกมา ก่อนหน้านี้มีอยู่ตัวหนึ่งขนคล้ายๆน้องหมาแบบพันธุ์สายพันธุ์ขนยาวมาก แต่ว่าเขาเขาตายไปแล้ว เพราะว่าโดนแมวค่ะ เขายังบอบบางอยู่แล้วแม่โน้ตคิดว่าตัวใหญ่เนาะ เอาออกมาวิ่งเล่นอย่างเงี้ยแหละ ไม่ได้เก็บเข้า ไม่น่าเชื่อว่าตัวใหญ่ขนาดนั้นก็ยังแต่เล็กแต่เล็กกว่าพวกสองตัวนี้ที่ปล่อยเนาะ เอาน้องไปกินเลย ร้องเราวิ่งตามไม่ทันเลยค่ะ แต่วันนี้มั่นใจแล้วแหละ ว่าไข่ตุ๋นนู่นวิ่งมาแล้ววิ่งจุดมาแล้วนู่นนู่นนู่นไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นแข็งแรง ไข่ตุ๋นตัวใหญ่แล้ว ออกมาข้างนอกได้แล้วนู่นไปกับพ่อเขาแล้วค่ะ วิ่งทั่วไปหมดเลย วิ่งเล่นแล้วนู่นเดี๋ยวให้ดูชัดๆโกโก้ วิ่งไปทั่วแล้วค่ะ วันนี้ก็คง ทำความรู้จักกัน วิ่งกันทั่วแล้ว ครอบครัวครอบครัวครอบครัวหูยาวของเรา นะคะเดี๋ยวล็อตล็อตใหม่นี้วันที่ยี่สิบห้าจะต้องมาดูที่เขาขุด เป็นรูไว้อยู่ค่ะขุดรูแล้วก็พอเช้าก็ให้นมลูกเสร็จ นะคะเขาก็จะปิดรู เดี๋ยวแม่นกพาไปแอบดู นี่ค่ะแม่เฝ้าอยู่เรื่องจริงเลยนี่นี่ แม่ของเขาคือชานมค่ะ เขาจะเฝ้าเฝ้าที่เขาแบบว่าขุดแล้วก็ออกลูกไว้ ไปยุ่งวุ่นวายกับแม่แกไอ้สองตัวนี้ วุ่นวายเลยวุ่นวายมากเลย นะคะอ่ะคลิปนี้แม่ก็ให้ดูเท่านี้ก่อน นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องกันกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ